โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้เขามีภารกิจมาที่ อำเภอยางชุมน้อยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขาก็เข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ อัปเดต ช่วงเดือนสิงหาคมครับ ของอำเภอยางชุมน้อยนะครับ อำเภอที่ขึ้นชื่อเรื่องหอมกระเทียมดีนะครับ เป็นสินค้าของ จังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะออกซ้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะคอยวนกลับมาอีก ตอนนี้เขาแลนอยู่ถนนมาจาก ค้อวังยางชุมน้อยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทร2086ศรีสะเกษออกขวาอุบลราชธานีออกซ้าย ยางชุมน้อยในปี 2566 จะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ เมื่อก่อนกับเป็นอำเภอว่าใหญ่วันไหนนะครับยางชุมน้อย แต่ว่าตอนนี้ เบิ่งแล้วผิดหูผิดตาขึ้นหลายนะครับ ถนนก็6 เลนนะครับ ถนนกว้างขวาง ส่วนมากก็จะเป็นร้านขายของที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ จะขึ้นชื่อในเรื่องการเกษตรการปลูกหอมกระเทียมนะครับอำเภอยางชุมน้อย แถวๆนี้ก็เป็นย่านธุรกิจ CJ โอ้ CJ มาเปิด ด้านขวาเป็นตลาดนะครับ เทสโก้โลตัส อยู่ด้านซ้าย กันทรมตรงไปอุบล ตรงไป เขื่องในออกซ้าย เอามาหอดสี่แยกของยางชุมน้อยนะครับ โรงเรียนอนุบาลยางชุมน้อยอยู่ขวามือนะครับ เป็นอำเภอบ่ยาววันไหนนะ ขับรถมาแป๊บเดียว ตรงขามเฮาตรงด้านขวาก็เป็นโรงพยาบาลยางชุมน้อยนะครับ เดี๋ยวจะตรงไป ผ่านไปทางธนาคารกรุงเทพนะครับยางชุมน้อยมี สาขาของธนาคารกรุงเทพ ส่วนมากก็จะเป็นอำเภอที่เศรษฐกิจดีๆนะครับจึงจะมีธนาคารกรุงเทพ ออกซ้ายนี่ไปเขื่องในนะครับ อุบลราชธานี แถวๆนี้ก็จะอยู่ชายแดนนะครับ ศรีสะเกษ ยโสอุบลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธนาคารกรุงเทพนะด้านซ้ายมือ ถัดมาก็เป็นธนาคารธกส.ที่ว่าการอยู่ขวามือนะครับเดี๋ยวเขายูเทิร์นกลับ ตรงหมองยูเทิร์นนี่ก็มี ศรีสวัสดิ์ สาขายางชุมน้อย โรงเรียนยางชุมน้อยพิทยาคม น่าจะเข้าไปข้างในหรือเปล่า เนี่ยด้านซ้ายมือเป็นที่ว่าการ สนามฟุตบอลใหญ่มากครับ ทร2086เดี๋ยวจะออกซ้าย ไปเบิง ย่านศูนย์ราชการของยางชุมน้อย เส้นนี้ลัดไปที่อำเภอเมืองศรีสะเกษได้นะ โรงพยาบาลยางชุมน้อยซ้ายมือ ศรีสะเกษตรงไป เมื่อก่อนแอดมินขับรถ ลัดทางไปกรุงเทพนี่ <laughs> ขับมาตรงนี้นะ แล้วก็ลัดออกศรีสะเกษ ออกไปอุทุมพร ออกไปนู่นศรีขอ สุรินทร์บุรีรัมย์ไป ตรงนี้เป็นอหย่างสวนสาธารณะ เป็นสวนสาธารณะ เนี่ยก็เป็นด้านในของยางชุมน้อย โอ้โหสี่แยก มีไฟกับพริบแป๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ เนี่ยยางชุมน้อยจะ กว้างมาข้างในอยู่นะครับ เหมือนมีงานอหย่างหรือเปล่านี่ โอ้เขาเจ้าเห็นอย่างนี้เต็มวัดเลย น่าจะมีงาน ทำบุญอะไรสักอย่างนะ มื้อนี้วันพระพอดีนะ อำเภอเมือง น่าจะอำเภอเมืองศรีสะเกษ20อำเภออุทุมพรพิสัย46เดี๋ยวมือหลังเราจะไป ฟังศรีสะเกษ ไปแถวอุทุมพร อำเภอเมืองนะครับ มือนี้เขาก็มาชิมล่างที่ อำเภอยางชุมน้อยก่อนนะครับ ก็ถือว่าตัวอำเภอยางชุมน้อยนี่มีชุมชนใหญ่นะครับเนี่ย เขามาข้างในนี่เป็นชุมชนใหญ่เลย บ้านเรือนชาวบ้าน ข้างหนาแน่นนะ ตรงด้านหน้าจะเป็นตลาดนะครับ เนี่ย โอ้ ชุมชนใหญ่ครับยางชุมน้อย เดี๋ยวตรงหน้าด้านหน้าก็จะเป็นตลาดยางชุมน้อย แอดมินกับบ่เคย ขับรถเข้ามาตรงหมู่บ้านนะครับ ในตัวอำเภอเนี่ย คิดว่าหมู่บ้านจะบ่ใหญ่ปานนี้ ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่เลยครับ เริ่มเข้าสู่ย่านการค้าธุรกิจของยางชุมน้อยนะครับ ก็จะเหมือน บรรยากาศตลาดอำเภอต่างๆทั่วไป ด้านขวาเป็นตลาดยางชุมน้อยครับ เดี๋ยวแอดมินจะออกซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะ ขับไปตรงปั้ม ปตท. เนี่ย ซีเจมอลล์ โอ้ มี ซีเจมอลล์ ด้วย ร้านการเกษตรจะเยอะนะครับ เงินกู้กับหลาย ปั๊มพี่ที่ อยู่ตรงขามนะครับ กล้วยทอด คลินิกหมอปฏิเวชเนี่ยตรงขวามือก็เลี้ยวไปอำเภอค้อวังได้นะครับ ยางชุมน้อยก็จะ สิ้นสุดแถวๆนี้นะครับ โอ้มีโรงงาน น้ำแข็งหรือเปล่า เดี๋ยวจะเลี้ยวตรงปตท. PTT Station สาขายางชุมน้อย B7 32.48 เติมน้ำมันกันครับ เดี๋ยวก็จะออกจาก ปั้ม ปตท.อำเภอยางชุมน้อย คนกับแวะดีอยู่นะครับ เป็นปตท.ขนาดไซส์เล็กนะครับ ไซส์ขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ บ่ใหญ่จนเกินไปสำหรับอำเภอที่ บ่ได้ใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปออกตรงทร2351นะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ด้านซ้ายเขาก็มาจาก ค้อวัง <laughs> ลืมเปิดแอร์ อุ้ยไก่ เพราะว่าสิซื้อไก่ วิเชียร เมื่อกี้ครับผ่านโอ้ จะมีอีกหรือเปล่า ทอดโครงไก่ เขาจะออกสายตรงนี้ครับ สี่แยกยางชุมน้อย มุ่งหน้าทร2382เส้นนี้จะมี ไก่ขายวะ หรือหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วครับ โอเคนะครับเขาก็จะออกจากอำเภอยางชุมน้อย เขาก็จะจบการรีวิวอำเภอยางชุมน้อยไปแค่นี้ครับผมเป็นอำเภอบ่ใหญ่ปานไหนนะครับ แต่ว่าอำเภอนี่เศรษฐกิจดีนะครับ มีการปลูกหอมปลูกกระเทียม ในช่วงเนี้ย หนาหนาวไปนี่ครับผม หอมกระเทียมนี่จะ เขียวเต็มทงหน้าเลยนะครับผม โอเคครับ มาคอยติดตามเอาสิไปอำเภอใดต่อไปครับผมขอบคุณสำหรับการรับชม การกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ Go go go.